สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> กับผมจิ๊บ SakuraNene อีกเช่นเคยนะครับแหมตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Bang Dream Girls Band Party Server ญี่ปุ่นนะครับกับการรีวิว Events เหมือนเดิมเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วก็ห้องซ้อมของบ้านของน้องชูชูจังนะครับ เพราะว่า Events ในครั้งนี้ถึงคิวของ RAISE A SUILEN กันแล้วนะครับ หรือว่าวง RAS ของเราเนี่ยแหละนะ โอ้รอมาก็พอสมควรนะ 2-3 เดือนนะครับในที่สุด Events นะฮะของ RAISE A SUILEN ก็มาเสียทีนะครับ ผมจะได้ปั่นวงนี้สักทีเนาะนะฮะจนถึงเลเวล 30 นะครับเลเวล band นะโอเคเพราะตอนเนี้ยมันอยู่จนถึง เลเวลที่ สักครู่นะครับ ขอเข้าไปดูโปรไฟล์แป๊บหนึ่งนะโอเค นี่ครับ คือตอนนี้อยู่อันดับอยู่เลเวลที่ 23 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 7 นะครับ อีก 7 เลเวลก็เต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะได้ปั่นไปเลยนะครับสำหรับ Events ในครั้งนี้นะโอเค ส่วนใครสนใจก็ add กันมาได้นะครับ มาก็สำหรับครั้งนี้มีเพลงใหม่นะครับ1เพลงเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในกล่องจดหมายนะครับนะ
Mind of prominence.
เพลงนี้มีชื่อว่า My of Parliament เอ้ย Parliament นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ให้ Google เป็นตัวแปลกันแล้วกันนะครับนะ คือแปลเป็นไทยเนี่ยก็ หมายความว่าจิตใจของความโดดเด่นนะครับนะ ก็มาดูซิว่าเพลงนี้ความยากเท่าไหร่ครับ โอเคมงคลนิก้าไม่มีครับ ไม่มีบทรอบนี้ โอเค เพลงเยอะมาก เจอแล้ว My of Parliament โอเค นี่ ก็ระดับความยากนะครับก็คือ Easy 9 Normal 15 Hard 19 และยากสุด 27 นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า ก็โอเคอยู่นะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ย พอผมได้ลองฟังแล้วก็ ชอบมากเอาจริง ๆ นะครับ ก็รอเพลงเต็มนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เพลงโปรดที่ผมชอบที่สุดของวง RAS นั่นก็คือ Beautiful Birthday นะครับนะนี่ครับเพลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไปช้าๆครับนี่ครับ นี่คือเพลงโปรดของผมเลยนะ ตอนนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าเพลงใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเพลงนี้นะครับ ก็อาจจะมาแทนที่ก็เป็นได้นะครับนะ ก็ความยากเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นเป็น hard แล้วกันครับ สบายอยู่แล้ว 19 ถ้า 27 นี่ตายครับ ตายกลางเพลงนะ โอเค ส่วนปกนี่ถือว่าโอ้สวยดีเหมือนกันนะ มันเหมือนเป็นลำแสงนะครับ เป็นลำแสงทะลุประหลอดเลยนะฮะ ทะลุโซ่เลยครับ นี่โซ่ขาดเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับ ก็ถือว่ามีความทะเยอทะยานมากพอสมควรนะสำหรับเพลงนี้ โอเค กลับออกครับ อันนี้พาริโอนะฮะ ช่างมันครับ <laughs> มาตู้กาชาปองครับ แหมกาชาปองนี่บอกได้เลยว่าสูบเงินผู้เล่นมาหลายต่อหลายคนแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่ผมหรอกนะครับผมไม่เคยเติมอ่ะผมสายฟรีนะครับมาตู้นี้จะเป็นตู้การันตี4ดาวนะครับนะคือถ้าสุ่มแล้วเนี่ยจะได้เป็นใบนะครับเป็นใบในการแลกการ์ด4ดาวนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแลกอะไรได้นะครับ โอเคอันนี้ story ในเรื่องของแต่ละวงเนาะเอาออกดีกว่าครับเพราะว่ามันจะโหลดนานมาก โอเค เนี่ยครับเอาสามารถมาแลกได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะ 2,500 ก็มันจะหมดเขตวันที่ 23 ก็ 3 วันนี่หว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รีบๆกันเข้านะฮะส่วนตู้นี้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับนะอีก2ตู้นี้นะครับก็สุ่ม1ครั้งการันตีการ์ด4ดาว1ใบแน่นอนแต่ต้องใช้เพชรเติม 2,500 นะครับนะอยู่จนถึงวันที่3ธันวาคมครับก็ประมาณ13วันนะเพราะวันนี้วันที่20ฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีเวลาอยู่นะครับรอเงินเดือนออกก็ได้แล้วค่อยเติมแล้วค่อยซื้อนะฮะเดี๋ยวค่อยสุ่มนะครับมาส่วนนี้คือสาระสำคัญของเรานะครับตู้นี้มีระยะเวลาทั้งหมด10วันเพราะฉะนั้น Events ครั้งนี้ก็ มีเวลาทั้งหมด8วันในการปั่นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ10วันโอเคมาดูกันครับว่ามีการ์ดอะไรกันบ้างนะโอเคลิ้นพันอีกแล้วเพิ่งกินข้าวมาสดๆมันมาดเลย มาครับ4ดาวเป็นการ์ดเขียวนะครับอันนี้จะเป็นทางด้านของ เลนะครับคุณเลซังนะครับนะก็เป็นนักร้องของวง RAS เนี่ยแหละนะครับคุณเลนะครับ เป็นการ์ด4ดาวการ์ดเขียว skill ก็คือ boost คะแนน 90% นะครับแต่ว่าถ้าเรากดโน้ต green ขึ้นไปนะครับ green หรือ perfect ก็ว่ากันไปเนี่ยแหละนะก็จะเป็นการ boost คะแนนอีก 110% นะครับเป็นเวลา7วินาทีนะโอเคแต่ว่า7วินาทีเนี่ยคือ skill ต้องเลเวล5นะครับไม่ใช่เลเวล1ถ้าเป็นเลเวล1เนี่ยก็น่าจะประมาณ5วินะครับ5วิโอเค อันนี้อะไรอันนี้คือกำลังซ้อมนะครับซ้อม กีตาร์เป็นกีตาร์เบสนะครับนะกับชูชูนะครับนี่ชูชูนี่คือคุมเลยนะฮะนะเป็นหัวหอกสำคัญของวงนี้เลยก็ว่าได้ครับนะแล้วก็เป็นหัวหน้าวงด้วยนะฮะ แล้วก็บ้าแมวด้วย <laughs> ชอบใส่หูฟังหูแมวนะครับนะมา ชูชูนะครับเป็นการ์ดเขียวเช่นเดียวกันนะฮะ4ดาวนะครับนะ skill นั่นก็คือถ้าเรากดโน้ตนะครับ good นะครับจนถึง perfect เนี่ยก็คือกดได้ good green และ perfect เนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน 60% นะครับเป็นเวลา 7.5 วินาทีนะครับนี่อันนี้จะเป็นของน้องชูชูนะ นี่ครับนี่อะไรเนี่ยโอ้โหภาพสวยงามมากคือชูชูเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเป็นสระว่ายน้ำหรูของชูชูเลยนะเอาจริงๆเนี่ยบ้านเรามันก็มีนะครับนะแต่เป็นที่โรงแรมกลางกรุงเทพเลยก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นเมืองนะครับผมไม่แน่ใจว่าเมืองที่พวก เหล่าสาวๆ Bang Dream ที่เขาอยู่กันเนี่ยมันอยู่เมืองไหนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโตเกียวนะฮะโตเกียวไว้ก่อนครับหรือว่าโอซาก้าก็ว่ากันไปครับนะเพราะว่าเมืองของญี่ปุ่นเนี่ยที่มันเจริญเจริญเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมันมีเยอะครับไม่เหมือนบ้านเราอ่ะบ้านเราก็มีกรุงเทพเนี่ยแหละนะฮะ <laughs> โอเคก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือว่า บ้านของชูชูเนี่ยรวยนะครับนะคือชูชูมีฐานะที่ค่อนข้างร่ำรวยพอสมควรนะครับเป็นรองแค่น้องโคโคโรนะครับเพราะว่าโคโคโรเนี่ยมันอยู่ระดับโลกนะครับนะส่วนชูชูระดับอบตนะฮะ <laughs> อันนี้คือผมเล่นมุกนะครับ ต่อไปเป็นมัสคิงนะครับมัสคิง3ดาวเป็นการ์ดเขียวนะ skill ก็คือ boost คะแนน 60% เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับนี่ ก็ถือว่า มัสคิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรือคู่กับอาซาฮิล็อกกะนะครับนะคือปิ๊งล็อกกะนะครับ <laughs> ชอบจีบล็อกกะตลอดเลยนะโอเคนี่ครับตามความคาดหมายนะครับนะ คือมัสคิงเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะครับโดยเฉพาะ2คนนี้นะฮะนี่อันนี้คือน่าจะไปร้าน ราเมงนะครับเป็นร้านราเมงของ มัสคิงหรือเปล่าเพราะว่าครอบครัวของมัสคิงนี่ประกอบนะครับเป็นประกอบกิจการเป็นร้านอาหารนะครับเป็นพวกข้าวผัดแล้วก็พวกราเมงอะไรประมาณนี้นี่แหละนะครับแล้วก็ไอ้สองคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณเลซังนะครับแล้วก็คุณพาเลโอเอ้ยทุยไม่ใช่ก็คือทางด้านของล็อกกานะครับสาวแว่นของเราเนี่ยก็ไปอยู่นะครับพอประมาณพอสมควรนะครับก็เกือบบ่อยๆนั่นแหละเนาะก็สามคนนี้จะสนิทกันมากเลยนะครับนะโอเค ก็จะประมาณนี้ครับมาดูชุดกันดีกว่าครับ นี่คือชุดของ เลซังนะครับนะนี่ ครับก็ตามสไตล์ของวง Laser Select นะครับต้องมาดูฉูดฉาดหน่อยนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็นชูชูนะครับนะนี่ก็ถือว่าตัวเตี้ยเหมือนเดิมนะฮะก็เล็กสุดนะฮะในบรรดาของสาวในบังโดริแล้วนะครับนะ ชอบแกล้งน้องอ่ะ <laughs> นี่ครับแล้วก็พูดอังกฤษเก่งด้วยนะ นี่ครับชูชูนะครับหูฟังยังเป็นหูฟังรูปแมวเหมือนเดิมนะฮะหูฟังหูแมวนะฮะ ยูกินะนี่ถือว่าถูกใจสิ่งนี้นะครับนะ แล้วก็ทางด้านของ มัสคิงนะครับนะมัสคิงนี่จะออกสไตล์เหมือนกับ เป็นผู้หญิงขาโจ๊กหน่อยแบบออกนักเลงนิดหน่อยนะครับแต่ความจริงแล้วมัสคิงเป็นคนที่นิสัยดีนะครับนะขี่มอเตอร์ไซค์เก่งด้วยนะครับนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดของวง RAS ใน Events ครั้งนี้นะครับนะไปกับออกส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้คือใช้ตั๋วแดงในการสุ่มนะครับซึ่งผมมีอยู่2ใบแต่ผมไม่สุ่มครับสุ่มมา10กว่าครั้งแล้วเกลือครับ <laughs> ไม่เคยได้3ดาวเลยเหนื่อยใจจริงนะครับ มา รายละเอียด Events ครับ Events นี้มีชื่อว่า No Limit นะครับก็ถือว่าแรงทะลุประหลอดเลยนะฮะครั้งนี้ไม่มีคำว่า limit อะไรทั้งนั้นนะครับนะคือแบบทะลุ limit ทะลุประหลอดไปเลยนะครับโดยเฉพาะเพลงนี่แหละนะฮะ โอเคก็ Events จบวันที่28นะครับ8วัน นะฮะก่อนเวลา1ทุ่มตรงนะโอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นภารกิจประจำ Events นะครับไอ้2อันเนี้ยผมรู้แล้วว่าทำอะไร ก็คืออันบนเนี่ยกดโน้ตเป็น perfect นะครับนะ ทั้งหมดอันนี้คือ 10,000 เอ้ย 10,000 ใช่ไหม 14,500 นะครับนะตอนนี้ผมทำไปแล้ว 14,203 นะครับนะส่วนอัน 2 อันนี้คือกดโน้ตให้ได้ครบ 16,000 นะครับ ซึ่งผมกดไปแล้ว 15,638 นะครับนะโอเค ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ Events ครั้งนี้นะ ไอ้ข้างล่างนี่มันเกี่ยวนะครับนะอย่างเช่นกดโน้ต perfect ให้ได้ถึง 40 โน้ตนะครับ ก็ได้เพชร 25 ครั้ง แล้วก็เล่นเพลง Events นะครับ My of Forfinet อะไรนี่แหละนะครับนะ 25 นะครับเพชรนะครับนะเอาไปเลยฟรีๆ อันนี้ก็ full combo นะครับ 1 ครั้งนะจะได้กระป๋องไฟเล็ก 5 อันนะครับนะเอาไปเติมลูกไฟนี่แหละนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะ เล่นสคอแห้งเลยตอนนี้ เดี๋ยวอัดเสร็จปุ๊บกินน้ำปั๊บเลยคราวนี้ <laughs> อ่ะส่วนทางด้านของของรางวัลนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันมีอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับนะนี่ดีกว่า ถ้าเราเก็บแต้ม Events ครบ 30,000 นะ เราจะได้การ์ดเป็นน้องอาซาฮิล็อกกะนะครับ เป็น 2 ดาวการ์ดพระจันทร์นะ โอเค ถ้าเราเก็บแต้มครบ 50,000 นะครับ เราก็จะได้สติกเกอร์เป็นมัสคิงนะครับนะนี่มัสคิงพูดอะไรผมไม่รู้นะครับ เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะ แล้วก็ของรางวัลนะครับ นี่จะเป็นพาเลโอนะครับพาเลโอนะฮะถ้าเราเก็บแต้มครบ 150,000 นะครับ ก็จะเป็นพาเลโอการ์ด3ดาวเป็นลูกไฟนะครับนะส่วน skill เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มแรกนะครับพาเลโอโอ้ยเดี๋ยว คือเห็นพาเลโอใส่เอ้ยสีผมของพาเลโอใน Events ครั้งนี้เนี่ยพอผมมองดูแล้วเนี่ยทำให้ผมนึกถึงน้องอายะจังจริงๆนะ ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าพาเลโอนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้วงพาสเทลอย่างมากเลยนะครับนะในห้องนอนของเธอนี่โอ้โหเต็มไปด้วยโปสเตอร์ของวงพาสเทลเต็มไปหมดเลยนะครับนะโอเค ก็ skill นะครับก็คือเพิ่มเลือดนะครับ 450 หน่วยนะ แล้วก็ boost คะแนน 20%เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับนี่ส่วนอันนี้คือเหมือนจะไปกินเป็นขนมมากกว่านะ ผมมองแล้วเป็นขนมมากกว่านะครับนะดูสิจ้องหน้าจ้องตาเชียวเลยนะครับนะเนี่ย <laughs> ซึ่งคนที่กินกับพาเลโออยู่ด้วยเนี่ย น่าจะเป็นน้องอายะหรือเปล่านะครับนะอายะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนะไม่อายะก็จิซาโต้เนี่ยแหละสองคนนี้แหละที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับนะเพราะว่าคือดูจากทรงผมแล้วเนี่ยไม่น่าใช่โชโชแน่นอนครับ ไม่ใช่โชโชไม่ใช่เลซังไม่ใช่พาเลเอ้ยไม่ใช่อาซาฮิล็อกกะแล้วก็มัสคิงอย่างแน่นอนครับทรงผมนี่ผมเห็นแล้วผมรู้เลยนะฮะมีอยู่2คนแหละครับ ก็คือ จิซาโต้แล้วก็อายะนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะ ส่วนอันนี้จะเป็นทางด้านของ อาซาฮิล็อกกะนะครับสาวแว่นของเรานะฮะแต่พอถอดแว่นปุ๊บนี่บอกเลยว่าการเล่นกีตาร์ของเธอนี่เข้าขั้นระดับเทพเลยนะครับแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้วงป๊อปปิ้นด้วยนะครับนะ skill ก็คือ boost คะแนน 10% นะครับแล้วก็ แช่แข็งหลอดเลือดนะครับก็คือแบบถ้าเรากดพลาดนะครับกด bad หรือว่ากด miss เนี่ย miss หรือว่า bad เนี่ยเลือดจะไม่ลดนะครับนะเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะโอเคกีตาร์ของล็อกกะนี่ก็ถือว่า แจ่มแมวนะฮะโอเคก็ ทั้งหมดของ Events ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับส่วนหินนี้ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับก็ได้มาจากการลงไลน์เนี่ยแหละนะครับนะทั้งโหมดเล่นคนเดียวนะครับหรือว่า multiplayer ก็ได้นะฮะเอามาแลกของก็ได้นะครับนะนี่ ตัว skill นะครับของพาเลโอแล้วก็ตัวอัพ skill ของคนอื่นๆนะครับก็สามารถเอามาแลกได้ โอเคเอาออกครับกดออก ส่วนเรื่องของการจัดทีมซึ่งการจัดทีมเนี่ยผมทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละครับพอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยผมต้องการที่จะทดลอง live stream บน Facebook นะครับเกม Bang Dream เนี่ยแหละนะฮะ ผมก็เลยแบบจัดทีมเนี่ยครับผมวง Laser Select ก่อนเลยนะครับนะซึ่งทีมนี้แหละที่ผมจะใช้นะครับนะก็การ์ดนะครับเขียวตรงตาม Events นะฮะก็จะมีอยู่2ตัวนั่นก็คือชูชูกับพาเลโอนะครับการ์ด happy การ์ดยิ้มนะครับก็จะมีทางด้านของล็อกกะนะฮะแล้วก็มัสคิงนะครับนะแล้วก็ส่วนทางด้านของคุณเลซังนะครับเป็นนกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นพระจันทร์นะครับนะเป็นพระจันทร์นะครับการ์ดพระจันทร์ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับนะโอเค เอาละครับและนี่ก็คือรีวิว Events นะครับในครั้งนี้นะฮะชื่อว่า No Limit นะครับก็ใครที่เป็นสาวกวง Laser Select นะครับก็จัดหนักไปได้เลยนะครับนะทั้งตู้สุ่มกาชาปองแล้วก็เรื่องของของรางวัลใน Events ครั้งนี้รวมถึงเพลงด้วยนะครับที่ถือว่าเพราะมากจริงๆนะครับนะโอเคหมดเวลาแล้วครับผม subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับก็กลับมาพบเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปนะครับผมกับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストへ。